อนุโมทนาบุญด้วยนะคะทุกคน ที่ร่วมบุญกันในการสร้างองค์พระนารายณ์นะอันนี้กราบอนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ขอคนละ1แชร์พอแม่แชร์เดียวไม่ต้องแชร์เยอะเอาแค่แชร์เดียวแล้วก็ใครแชร์เสร็จเรียบร้อยแล้วมาแล้วก็ฝากดันเลข8ขึ้นมาให้ด้วยนะคะอ่ะสวัสดีจ้ะสวัสดี 10,000 ท่านนะคุณแม่สวัสดีค่ะ อ่ะอุ๊ยแสงจ้ามากเลยตอนนี้อ่ะ สวัสดีนะคะคุณแม่ อุ้ยตายตายแต่เมื่อคืนยังไม่ได้แบบพักผ่อนน้อยมากเมื่อคืนแบบไลฟ์สดกับแม่สิตางนู่นนี่นั่นแบบ เบื่อเลขอั้นค่ะ นู้นเลยบอกกับทางนู้นก็เลยเธอเจ๊ฟองเบียร์ไม่รู้เรื่องนะเราให้แนวทางกันไปสุดแท้แล้วแต่ดวงแล้วแต่เนาะอ่ะโอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะแม่ อ่ะ เดี๋ยวใบจริงมานะ บางคนถามมาเยอะมากแม่อันไหนใบจริงใบปลอม เดี๋ยวจบไลฟ์นี้เดี๋ยวเราแจก องค์พระพิฆเนศให้เลยสำหรับคนที่แชร์นะขอบพระคุณมากค่ะแม่ แชร์ให้เจ๊ฟองเบียร์ไม่ต้องกลัวว่าจะแชร์ฟรีๆเดี๋ยวเรามีแจกองค์พระพิฆเนศให้ด้วยนะ หัดเข้ามาต้องบอกตรงๆเลยว่างวดที่แล้วเลขธูปเราไม่เข้านะแต่ สังเกตดูดีๆนะ คือมางวดเว้นงวดจริงๆคืองวดที่แล้วอะไม่เข้าแล้วงวดก่อนหน้านั้นก็คือเข้าที่14เนาะ อ่ะ เลข คือเราให้ออกไปแล้วเป็นใบก็คือทุกงวดแหละค่ะแม่ ก็คือว่าถ้าเราไม่ได้จุด ถ้าหนูไม่ได้จุดธูปหนูก็จะมีใบแนวทางซึ่งเป็นของหนูเองให้ทุกงวดอยู่แล้วซึ่งจะบอกว่าก่อนหน้านี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณ 7-8 เดือนหนูไม่ได้มีการทำการจุดธูปใดๆทั้งสิ้นเลยเนื่องจากจุดแล้วมันไม่เข้านั่นแหละ จุดแล้วมันไม่เข้านะแม่เนาะก็เลยหยุดจุดไปประมาณ 7-8 เดือนแล้วก็กลับมาจุดเมื่อประมาณสักได้3 เดือนแล้ว เราก็เข้าไปประมาณ3 งวดแล้วนะสำหรับเลขธูปนะก็มีเข้ามีหลุดค่ะแม่มันเป็นแนวทางเนาะอยู่ที่ดวงด้วย นะคะก็ ฝากถึงทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับชมเพจเจ้ฟองเบียร์888นะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่หนูอยากจะฝากนะแม่นะอันนี้ฝาก เนื่องจากสิ่งที่เรามาฝากเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ของหนูนะอ่ะนั่นก็คือว่ามันไม่มีใครนะคะที่จะรวยได้เพราะการซื้อหวยนอกจากคุณถูกรางวัลที่1นั่นแหละค่ะ นะ ไม่มีใครรวยจากการซื้อหวยนะคะคนเรา ถ้าอยากรวยต้องทำงานเนาะแม่เนาะต้องขยันต้องอดทนเนาะ ในเรื่องของตรงเนี้ยมันเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะเพื่อความสนุกเราก็แบบ เนาะเล่นไปขำๆสนุกสนานไป พอได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวบางคนก็จะเข้าใจผิดว่าอุ๊ยเจ้ฟองเบียร์ นู่นนี่นั่น เดี๋ยวเอาเลขธูปก่อนดีกว่าเดี๋ยวจบตรงนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยตรงใบแนวทางดีกว่าเนาะเพราะว่าใบแนวทางเนี่ยงวดที่แล้วเราให้8แล้วก็มีเจาะ83นะคะงวดที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้ว่าเราจะ ให้อะไรเนาะแต่จริงๆเราให้ไปแล้วอะเมื่อวาน เผื่อบางคนเขาไม่เห็น นะคะ 37,000 ท่าน 38,000 สวัสดีนะคะอุ้ยตายแล้วไม่มีคนดูเยอะแยะขนาดนี้มานานมากแล้ว อ่ะเห็นเลขอะไรแม่ ลองดูซิหัวมนมน อ่ะตอนดูนะแม่ดูนะมันจะมีปรากฏการณ์บางอย่างนะคะตอนนี้คนดู 38,000 นะ อ่ะเห็นเลขอะไรแล้วพิมพ์เลยค่ะ 38,000 นะคอยดูแม่มันจะมีปรากฏการณ์บางอย่างนะแม่นะ ปรากฏการณ์อะไรเจ๊ หายวูบไปเลยเธอคอยดูเหอะ คนหายวูบเลยไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะพูดเล่นๆอ่ะ ขำๆไป จะอยู่ทำไมล่ะคะ ก็ไปสิได้เลขแล้วก็ไปโลดเลยเนาะ ต้องอาศัยความไวนะทุกคนให้ ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเอาโชคเอาลาภกลับไปด้วยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานำเสนอไม่ได้จะมาแบบว่า หล่อๆไม่คนงมงายหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรา32นะขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะขอบพระคุณค่ะ ผิดถูกยังไงหนูต้องกราบขออภัยด้วยนะคุณแม่ งวดนี้นะคะเขาก็ทำการออกผลเนาะงวดนี้สัญจร เขามีมานานแล้วแหละหวยสัญจรนะก็คืองวดนี้1 กันยา 2565เขาสัญจรที่จังหวัดนครนายก นะคะเขาไปแบบไปควงสเต็ปกันที่จังหวัดนครนายก นะคะ ก็คือหนูไม่รู้ว่าจะให้เลขอะไรจริงๆแล้วเลข8เนี่ยพูดตรงๆเลยมันไม่ใช่เลขของวันพฤหัสเลยนะ เนาะเป็นเดือนของเลข8จริงๆแล้วเราก็ลองเข้าไปดูเนาะงวดนี้รัฐบาลไทยเขาไปทำการออกผลสัญจรที่จังหวัดนครนายกเราก็ลองเข้าไปดูประวัติของจังหวัดนครนายกดูซึ่งเราไปดูแล้วมันก็มีมากมายแล้วเนาะลำดับจังหวัดการก่อตั้ง นะตั้งแต่สมัยนั้นสมัยนี้ ก็เลยไปมองเห็นถึงอะไรรู้ไหมไปเห็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครนายกซึ่งจังหวัดนครนายกไม่รู้ว่าดูผิดหรือเปล่านะก็คือเป็นปลาตะเพียน เอาสีเปล่งประกายสมองเปิดขึ้นมาเชียวเป็นปลาตะเพียนปลาก็8ไงเว้ยก็เลยงวดนี้มั่นไปเลย8แล้วหวยลาวเขาก็8สนั่นเลยนะ เดี๋ยวก็ตามๆกันมาละแม่เนาะ ใครแชร์แล้วบ้างมาเดี๋ยว ขอให้1 กันยานี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในโชคลาภแล้วก็ เนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเลขไหนเลขอะไรก็ขอให้ได้ขอให้ถูกขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังอย่างที่ใจคิดนะคุณแม่มากน้อยเพียงใดก็กราบขออภัยด้วยนะตรงนี้วาจาใดไม่สุภาพวาจาใดพูดออกไปกระทบกระทั่งจิตใจบ้างเจ๊ฟองเบียร์กราบขออภัยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือการแสดงแล้วก็ การแสดงบ้างจริงใจบ้างเนาะมาจากใจบ้างก็ปะปนกันไปก็ยังไงก็ ไม่ถูกใจตรงไหนกระทบกระทั่งจิตใจอะไรบ้างก็กราบขออภัยด้วยนะคะอย่ากดอย่าเคืองกันนะอ่ะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ